ดูวันนี้มาแต่วัน 3 โมงกว่า มากินแอปเปิลเพราะว่าวันนี้มันมีแดดหน่อยหนึ่งมันตอนเช้ามันมีแดด เมื่อเช้าก็มีตัวผู้มา2 ตัว เนี่ย ตอนบ่ายมานี่เป็นตัวเมีย หมดเลยทั้ง4 ตัว มากินแอปเปิล ไอเดียวนี้เขามาค่ำนะเมื่อคืนนี้เขามาแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไป แล้วก็มาอีกทีหนึ่งตอนมืดแล้วอ่ะ มืดแล้วก็มองไม่เห็นแล้วเนาะ เนี่ยแต่วันนี้มาเร็ว มากินเดี๋ยวนี้เขาไม่อยู่นานนะเขาไม่กินจนหมดนะ คือเขากินแล้วเขาก็ไป แต่ก่อนนี้ช่วงหน้าร้อนอ่ะ ช่วงมีแอปเปิลใหม่ๆเขาจะกินจนหมดเลย แต่หลังๆมาเขาจะ กินนิดๆหน่อยๆก็พากันไป แล้วก็ไอ้นี่ค่อยกลับมาอีกอย่างเงี้ย แต่วันนี้มา4 ตัวพร้อมกัน เนี่ย มา4 ตัวพร้อมกัน ก็ ถ่ายรูปไป เพราะว่าอีกหน่อย แอปเปิลใกล้หมดแล้วเนาะ ถ้าแอปเปิลหมดนี่คือ เขาก็จะไม่ค่อยมาแล้วแหละมาแต่ว่าเขาจะไม่อยู่นี่เขาจะไปนู่น ตรงที่เขาเลี้ยงม้านู่นนะ เขาจะไม่มาอยู่นานว่างั้นเถอะแค่ผ่านเฉยๆแต่ตอนนี้คือ มีแอปเปิลไง ก็เลยอยู่นานหน่อย เนี่ย ก็จะประมาณนี้มีมาอีกหรือเปล่านะมอง ชอบมองเวลาเขาเคี้ยวอ่ะ แต่วันนี้มันจะเป็นแอปเปิลลูกเล็ก ลูกไม่ใหญ่เก็บจากในสวนไอ้ตรงที่มีไก่อยู่เนาะ มันจะเป็นลูกไม่ใหญ่ กินง่ายว่างั้นเถอะ กินง่าย แต่แอปเปิลที่เราเก็บวันนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆเลย ไอ้พวกนี้กินง่ายอยู่เพราะลูกเล็ก นี่เลย กินไป อีกหน่อยก็ไม่มีแล้ว วันนี้มีแดดหน่อยนึง ช่วง เช้านะ ในช่วงบ่ายนี้คือตอนนี้ก็บ่าย 3แล้ว ไม่ค่อยมีไม่มีแล้วไอ้ตะวันคล้อยแล้ว อยู่ หลังต้นไม้แล้ว วันนี้ว่าจะกวาด ใบไม้หน้าบ้านก็ ยังไม่ได้กวาดเพราะว่าไอ้ รื้อแตงออกจากในกรีนเฮาส์ทำความสะอาดกรีนเฮาส์ ก็เลยว่าพรุ่งนี้ถึงจะกวาดตรงนี้ ใบไม้ตรงนี้ เพราะว่ามันเยอะแล้ว เริ่มที่จะไล่กันแล้ว เดินหากัน ใช่ไหม นึกว่าจะเดินไปไล่กัน ไอ้เมื่อเช้ามาตัวผู้อ่ะ มากินแต่มันแอปเปิลมันมีไม่เยอะเนาะ พอเขากินหมดเขานอนเฝ้าอ่ะเขานอนอยู่ตรงเนี้ยหน้าบ้านเนี่ย ตัวผู้นะปกติตัวผู้จะไม่นี่จะไม่มาให้เห็น แต่วันนี้มาสองตัวนี่ เขาจะมาตอนค่ำๆอ่ะตัวผู้อ่ะ ตอนที่มืดแล้วอ่ะ ชมไป ชมกวางกินแอปเปิ้ล เคี้ยวนี่ โอ้ นี่เลยแต่ว่าไอ้ตัว ไอ้ แม่ลูกยังไม่เห็นมา วันนี้ยังไม่เห็น แล้วผิวเขาออกเป็นสีนี้สีดำนะเห็นไหมเดี๋ยวนี้ จะไม่น้ำตาลแล้วจะออกดำ เพราะว่าเขา ทำให้เขาอุ่น แล้วช่วงนี้มีแต่ตัวอ้วนนะ ดูสันเขา เพราะว่าเขาเก็บอาหาร แต่ตัวอ้วน อีกหน่อยนึงก็จะ ไม่ค่อยมีอาหารกินแล้วก็จะ ไอ้หญ้านี่ก็จะตาย หญ้าน่ะ แล้วก็ หญ้าพวกต้นไม้นี่คือ ไม่ขึ้นไม่มีอาหารกินอ่ะใบไม้ร่วงเงี้ย ก็เริ่มที่จะหมด ก็หาอะไรกินยากอ่ะช่วงอีกหน่อยเนี่ย หน้าหนาวมานี่เผลอๆมีหิมะลงเงี้ย ไม่มีอะไรกิน เนี่ย ตอนนี้ไม่ให้กินกินไปสะสมไว้สะสมไขมัน ชมกวางป่าเหมือนเดิมกวางป่า เขามองเรานั่นน่ะ ให้เรานั่งมองเขาอยู่ในบ้านไง เขาอยู่นอกบ้านเราอยู่ในบ้านแต่ว่ามัน ที่บ้านนี้มันกระจกเยอะ รอบบ้านมีแต่กระจก กินไป เพลินเลย เริ่มที่จะเขี่ยกันแล้วมั้ง นะเริ่มที่จะเขี่ยกันแล้วเริ่มบุ่นกันแล้ว นะ ก็จะอย่างนี้ ถ้าได้โดนเขาเขี่ยออกนี่คือไม่กล้าเข้าไปกินอีกเลยนะ จนกว่าไอ้ตัวที่เขี่ยเขาออกอ่ะจะไป ถึงจะกล้าเข้าไปใหม่ เพราะว่าถ้าเข้าไปก็เจอเขาเขี่ยอีกอ่ะ นี่เลย เดี๋ยวแอปเปิ้ล หมดนี้ก็ ไม่ค่อยจะเห็นเขาละ มันจะมีกวางหนึ่งอ่ะที่ ไม่รู้หรอกจำไม่ได้หรอกว่าตัวไหนที่เขาอยู่ตรงนี้ตลอดเลย ไอ้ตัวนั้นอ่ะนอนอยู่ข้างล่างเนี่ยขนาดเราไปเห็นเขานอนอยู่ เขาก็ไม่ลุกหนีนะเขาก็นอนอยู่งั้นแหละ เราเข้าไปไง ตรงสระน้ำน่ะ จะไปเลาะดูเห็ดว่าจะไปหา ควายไบซัน เราก็ไปเห็นเขานอนอยู่ เขาก็นอนอยู่งั้นอ่ะเขาไม่ลุกหนีนะ จนเราได้หนีจากเขา นี่เลย แอปเปิลตัวนี้มันเล็ก มันลูกเล็กมันกินง่าย แต่ว่าตัวที่เราเก็บวันนี้มันจะลูกใหญ่มาก ต้นอยู่ หลังสวนกรีนเฮาส์อ่ะ มันจะลูกใหญ่แต่ตัวนี้มันลูกเล็กอยู่ มันก็เลยกินง่ายลูกละคำก็ได้ตัวเนี้ย ตัวที่เราให้วันเนี้ย เก็บวันนี้เก็บได้2กระแป๋ง ไว้ให้เขาพรุ่งนี้ นั่นนะลูกใหญ่ วันนี้มีแต่ลูก ไม่ใหญ่ นี่เลย สงสัยเป็นเพราะเราไม่ได้ตัดแต่งเขา ลูกก็เลยไม่ใหญ่ ในสวนน่ะในสวน ที่มีไก่อยู่อ่ะ มันต้องตัดแต่งไง ถ้าจะให้ลูกใหญ่ต้องตัดแต่งเขา นี่ พาชมกวางเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ นี่เลยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ทิพย์ก็จะไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย กดติดตามให้หน่อยนะคะ